โบราณมีเรื่องเล่าว่ามีมังกรจากตำนานสองตัวต่างเป็นผู้ควบคุมสติปัญญาและได้ปกครองแผ่นดินทางตะวันออกอันเต็มไปด้วยปริศนา แต่แล้วเมืองแห่งทะเลทรายก็เล็งเห็นความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินนี้จึงได้โจมตีเพื่อแย่งชิง และพวกเขาก็พ่ายแพ้ให้กับมังกรจนต้องหนีกลับแผ่นดินไป แต่นักบวชของเมืองแห่งทะเลทรายก็ได้ทิ้งคำสาปแห่งทรายไว้บนแผ่นดินนี้มากมายเมื่อทรายมหาศาลเข้ามาสู่แผ่นดินสิ่งมีชีวิตต่างสูญเสีย มังกรตัวหนึ่งจำเป็นต้องพลีชีพเพื่อให้ร่างกายกลายเป็นแม่น้ำภูเขา ใช้พลังชีวิตเพื่อทำให้ทุกสิ่งในดินแดนแห่งนี้ดำเนินชีวิตต่อไปได้ และเพื่อช่วยเหลือแผ่นดินนี้ มังกรอีกตัวต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อสร้างเกราะป้องกันแล้วหายตัวไปจากดินแดนแห่งนี้ตลอดกาล หลังจากนั้นมา ก็ไร้วี่แววของมังกรบนแผ่นดินนี้ และดินแดนแห่งนี้ได้ถูกเรียกว่าอาณาจักรมังกร เวลาผ่านไปสรรพสิ่งเปลี่ยนแปลง เรื่องราวของมังกรได้กลายเป็นตำนาน และผู้คนยังคงมีวัฒนธรรมบูชามังกรอยู่ เหล่าผู้คนจัดพิธีบูชาฝนในฤดูใบไม้ผลิ เพื่อบูชามังกรที่เสียสละตนเอง และขอให้ทุกอย่างราบรื่นในปีถัดๆไป แต่แล้ว พิธีในปีนี้ก็ไม่เหมือนเดิม ดินแดนแห่งทะเลทราย ยังคงคอยจับตามองอาณาจักรมังกรจากทางชายแดนอยู่ ในตอนนี้ เมืองหลวงยังคงตกอยู่ในอันตราย องค์หญิงสิบยูเอะและองค์ชายสองลีเฉินจีกำลังจะอาศัยวันพิธีบูชาเพื่อวางแผนช่วยผลักดันให้ตนได้ขึ้นครองราชย์ ภายใต้ความสงบ มีกลิ่นอายของแผนการซ่อนอยู่มากมาย และจะเป็นวันกำหนดชะตาชีวิตของทุกคนในอาณาจักรมังกรแห่งนี้